สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ชาวลาว และชาวต่างประเทศ สุผู้สุคนครับผม มามาพี่น้องครับ อยู่กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ จุคือเก่าครับมื้อนี้ มามา โอ้ ปรุงแจ่วครับพี่น้อง อือ อันนี้สุกมาเรียบร้อยแล้วครับ ต้มมาเรียบร้อยครับ เอาเพลงไปเลยครับพี่น้อง อืม อืม ได้มาใหม่ๆนะพี่น้อง โอ้ บางคนก็สิเอาไส้มันไปโละนำนะครับ โอ้ คักๆเลยครับบาดนี้ เอาดีลงไปอีกครับนี่ครับ ดีแท้นะครับนี่ อืม มาครับพี่น้อง บาดนี้กินนำเดียว มาจอบหน้าครับมื้อนี้ มา ขออนุญาตก่อนนะครับ ขอโทษขออภัยคนที่มีกินแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็มีกินดิบ อืม มามา เดี๋ยวครับ ผักกอมผักกับ ของผักบัว โอ้ มียอดมะเกาะครับมื้อนี้ มะกับ ยอดมะเกาะ แซ่บครับยอดมะเกาะนี่ มาบัดนี้ โอ้ เปิดต่อมรับรสก่อนครับพี่น้อง อืม สุดยอดเลยครับพี่น้อง มา คำแรกขออนุญาตนะครับผม ตับก็เลย อู้ คะน้าครับ อู้ เนื้อเสือครับอันนี้ อ่ะ คำใหญ่โพด เอานี้ก่อนนะครับ อืม คักๆเลย อืม อืม เข้าครับ อืม ไปมาเกาะ มา มาพี่น้อง เนื้อเสือครับเนี่ย ตัวนี้สิละลายในปากนะครับ เสือตัวนี้ อีกตัวหนึ่งสิกรอบกึดๆนะครับ โอ้ คำนี้ เสือถึงอันนี้แล้วครับ มา จุ่มลงไปแล้วครับนี่ อืม ผักขี้ริ้วห่อตับครับ แซ่บเลยครับ อืม เหงาเกาะ ลืมมาถ้วยมาครับวันนี้แก้วเลย เกลือแก้ว คะน้าครับพี่น้องโอ้ตอนใหญ่ครับคะน้า ลองมันคะน้าครับบัดนี้ คำนี้ครับ จุใจเลยคะน้า ตับอีกจังหวะกันนะ โอ้หวานจ้วยเลยตับ บ่ายเขาเลยครับ อืม นี่เลยครับ ลองเสือครับบัดนี้พี่น้องโอ้ นี่ตัวนี้สียำกึดๆครับตัวนี้สีละลายในปากเอาละ โอ้โห แซ่บๆเลยพี่น้องมาน้ำเดียวครับ นี่ครับเสือ อ๋อ มาบัดนี้ ครับอืม ขอโทษขออภัยคุณมีกินดิบด้วยครับผม ลืมมาถ้วยมามื้อนี้ครับ ตัวนี้สิละลายในปากครับเสือดู อืมคือฝาสีหอม อืมตับครับ สดครับเนี่ย อืม เสือตับ อืม